โหลทุกคนวันนี้จะมาแกะกล่องจุ่มอันนี้มาจุ่มจ้ะอันนี้มันแบบเห็นแล้วจ้ะแต่คือของคนมาเล่นใช่จากสิ่งนี้นี่จะเผยเช้าเราไปเอาไปจ้าสับเอาจ้าจะเอากล่องจุ่มจ้ามาเลยอ่าเราคุยเดียวทางเลยเนี่ยนีเลยขอสกิปเออเช็ดดิขอสกิปได้เปล่นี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 ่ข <Hello. S 1> อแล้วอย่างกูไหนอะไรนี่วะตัวสร้างามีวะไม่ใช่ได้ตัวสร้าง ถ้ามันมมีตัวสร้างก็ต้องมืได้เลยมีมอนต่มีขาวมีมีตเบะเร่องนมีบุงบัวมีหมูมีสร้างมีนตัวกระต่ายที่บอกแลวกะหมาเจ้ะแลวกะเบอันนี้อย่างสุกอันรู้ภาษาจีนหวางเออตัวางมีมันดาแลวกะ่ันเอนี่อย่างนี้หมาเจ้ะเหบอกมเรามีหมาจ๊ะนีหนะทำมังนั่งนเฮ้ยมาเขย เมื่อวานมีถุงใส่แบบออกมาเลยเะรอแต่แตนแต่แต่แตนแต่แตนมีถั่มีการาอวิ่งถุงไงเจอการบ้เมย์บ้าของเบาา้ามย์มม LIKE ีไม่มีค่ะบรรยาการนี่มัดถงถุงไงเดีเหรทำานลำเลีัวจะต้องใชวถััวมันมันมีเขาเป็อย่งยววิ่งวั เขียวเขียวอุ้ำไมกลวแข่แขงนี่นี่เขาเริแข่งแล้ประสผ่านดีวีนะฮะจังเลยอ้ามันคงแข่งเียวิดนี่ยัเออเมลี่มันกโกดร่างกยโอ้โหวาย่คือมีเขาโอ้มาตยส่งเขียวไกลงแขงมันนี่กนนีเลย เอากระสีเขียวไหมมาว้าแสียงมันต้องได้ยืนเคียงกันเลนี่มาตัวนี้เบลยลูกมันบ่วยนั่นนาเข่ามันบ่วยนั่นนาอย่าซ้ำกออย่าซ้ำคอกูเห็นแล้วป่ะกูนี่โหจิ๊บจอกจ้าแหจ้าแกว้าสีนี้สวยคุณเห็นป่ะสิเก็บป่ะโบแม่จิ๊บจ๊อกเสียงตกกูจะตื่นกูจะตื่นมาสิเก็บ กอง่ตไปเอาคุณเด้อ hmm. ต uh, ุกตาโซนี้จะมีตัวเด็ดคุณสิเจ็ดไหมรึมาเลยอุ้ยอุ้ยตั้งก่อนเฮียตั้งก่อตรงนาฮ่าๆ่าใรได้ตัวก่อนได้ที่หมูหมาหมูหมได้ซ้ำอ่ะว้าจะไสนดท้ายไอ้ซ้ำมาซ้ำมะตีมันกับนี้ มันมีเก้าองเบียดคือวไอ้นั่นแตกโซ่มีซ้ำมัเขาเป็นแทกน่ะจะบูซ้ำได้มันเลือกได้หวะซ้ำน้ำส้มได้ตหนึงแล้วมันซ้ำนะเอาไปเล่มันก่อนเพื่อนนะโมว่าอุ้ยอี้ซ้ำสามจุ๊บมาโอ้ยมันจะเป็นโซ่ดอกไหมมันก่อนเลยมันจะได้ซ้ตกโก้เจอน้าจะซ้ำมัน้โอ้กมัน สามเลยในนี้อ้ยเธอ้ยากแกเลยเป็นส้มเ้ยว้าวสามสามเอ้าไม่ด้สีบัวงาุมได้สีเขียวนะได้สุดแได้โดนนึงลยเาโอ้โอ้โอ้โล้เนี่ยยังแบบกด้เลยยังสีขาวสีฟ้าสีบัวสีดําสีเขแ้วก็สีเหลือง เอาได้แตัวนี้ตัวนี้สามสี่โอ้โหจะจุ่มแบบบอกเซตทีไม่อยากคุ้มไปเลยเนาะแกมีมือรุน อสามตัวเลยเอี่ตรงมืสุดขายต่อทุกคนแบบเพียนอะ้วทำไมไม่ให้สิเขตกับได้ห้ามันนี่เป็นบล็อกจุ้มเลยเป็นบล็อกจุ้มที่ไปตรงหัวนาะสามสามมีคนจุกเลยมงดอมันห้โซมาตีมเนยทีจีรุดเดะกจะตีนนะม่น่าไยื่ดไม่อยาก็ี่จเซ็ตครอได้หรอสงสัยอาจจะเป็นโซนดอกไม้เขียวโห ดันยังกพะพักถึงข้างหน้า,นาขอบผมตูงบอกกูเพื่อมาเอาสีเขียวไปมันสามปุี่ก็ต้องเอาตูงม,มาคืนเพราะว่ามันจะได้คนละสีไงอันนี้ของเพื่อนี้บักซุกับชิไปให้แฟนออเอา,าเข่าดีก่อน,น,น,นดีในคนละอันนี้ <c oughs> โอ้โหแล้วคนละขนาดเ <c oughs> สื่อเละโอ้โหนี่ตัวนี้งามตัว <c oughs> เด็กแรงงามนี่ก็สวยแต่่ายากเละนนเลยโมเฮเดอมันก่อนน่าจะเป็นสีนั้นนี้สีเด่น ซ้ำมาอย่างทั้งสามซ้ำสองยังพอทวซ้ำสามบ่อยเลยจบการรีวิวในมือนี้เอาเดนี่วิวแล้วจะโตได้ไหมมันมีเสียงปะไม่มีสี่ทีโบซ้ำแล้วใครได้บัวให้กุ้งเสียบเงินได้ลุ้นก่บอะไนี่ นี่ของขวัญวาเลนไทยเฮาในปีนี้อะไรอนนของมีลินแล้วกะ็นิเงยแล้วก็มีโฟเรนเลอร์จ้าแต่ว่ามีคนจองไปแล้วเนาะซึ่งโมเมนเฮาเฮาอะไร้นยัง <c oughs> โหเป็นครั้งแรกที่จุมแบบดวงสวยโคตรเลยเออผมเคยเห็นพัะจุมได้แบบชื่ออะไตัวเลยนะ